ทฤษฎีของการปกครองโลกในยุคของโดนัลด์ Trump คือทฤษฎีที่ต้องการสร้าง chaos ไม่ใช่แค่นั้นนะฮะ สร้างความวุ่นวาย สร้างความโกลาหลหรือสร้าง chaos เพื่ออะไร เคยได้ยิน divide and conquer ไหมฮะ แบ่งแยกและปกครองไม่ใช่ Trump ไม่ได้ทำอย่างนั้น Trump ภายใต้การแนะนำของการทหารในนิตยสาร Foreign Policy เขาสรุปว่า Trump Doctrine ในนโยบายต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่สะท้อนออกมาในภาวะความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลี ภาวะความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ และภาวะความตึงเครียดในตะวันออกกลาง ทฤษฎีทั้งหมดนี้มันคือทฤษฎีที่เขาเรียกว่า chaos create chaos to rule สร้างความวุ่นวายและความโกลาหลในโลกเพื่อให้อเมริกาสามารถมีอิทธิพลในฐานะที่เป็นผู้ที่มีอำนาจทางทหารมากที่สุด มีอิทธิพลทางการเมืองอยู่แล้วในระดับโลกแต่ว่ามีความจำเป็นกลายมาเป็นประเทศ ซึ่งขาดไปไม่ได้หรือ indispensable nation อีกครั้ง อันนี้น่าสนใจมาก ทฤษฎีที่ว่าทฤษฎี Trump Doctrine ก็คือว่าในยุคนี้ต้องการสร้างความวุ่นวายเพื่อให้โลกนั้นมีปัญหาบานปลายไปเรื่อยๆ เลี้ยงความขัดแย้งกระตุ้นให้มีความขัดแย้งมากขึ้น เพื่อให้บทบาทของตำรวจโลกนั้นมีความสำคัญมากยิ่งขึ้น คือมันไม่ใช่ว่าบ้าไปวันๆ ถ้าเอาตามนี้ท่าทีของนิกกี้เฮลี่ที่มาตามสคริปต์ไม่ใช่เพื่อให้เธอดูดี แต่ว่ามาตามสคริปต์ที่ทำเนียบขาวกำหนดมา ก็คือเปิดศึกกับหลาย ๆ ประเทศ ยั่วยุให้ประเทศที่มีผู้นำที่อาจจะไม่ค่อยมีวุฒิภาวะทางอารมณ์อยู่แล้ว โมโหโทสะมากขึ้น กระตุ้นให้เกิดความขัดแย้งมากขึ้น เมื่อมีความขัดแย้งมากขึ้นบทบาทของสหรัฐอเมริกาในหลาย ๆ เวทีก็จะเพิ่มขึ้น และเมื่อเป็นอย่างนั้นสหรัฐอเมริกาก็จะกลายมาเป็นประเทศที่ขาดไม่ได้หรือ indispensable อีกครั้ง ฟังแล้วประหลาด แต่มันเป็นหนึ่งในมุมมองหนึ่งเกี่ยวกับทฤษฎีนโยบายต่างประเทศของ Trump ในยุคที่ถ้ามองผ่านเลนส์ปกติจะไม่เข้าใจเลยว่าทำไมสหรัฐอเมริกาต้องทำตัวอย่างนี้ในยุคนี้ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามคลิปของรายการ The Daily Dose ทาง YouTube Channel ของ Voice TV นะครับ ติดตามชมกันได้ทุกๆวัน จะมีคลิปของรายการ The Daily Dose ในลิงก์ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างของจอนะครับ ซึ่งเป็นลิงก์ของ YouTube Channel ของ Voice TV ติดตามรายการ The Daily Dose กันได้